สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้าสุกแล้ว ปลาทูนึ่ง ทำกินเองง่ายๆจ้าพี่น้องจ้า steam mackerel ค่ะ ของแท้ต้องหนางอๆด้วยจ้าพี่น้องจ้า
จ้าทุกคนก่อนอื่นเฮากลับมาอัน เอาขี้ปลาออกก่อนจ้ะ We gonna clean the fish first guys. Mackerel เอาขี้ออกนะจ๊ะ จกเข้าไปมองนี่นี่จ้ะ จกเข้าไปจังซี่ ขี้มันจ้ะ ปลา frozen เนาะค่ะมันก็จะบ่ค่อย นี่ปานใด จ้ะพี่น้องจ้ะ เนื้อมันก็อยากไปเปื่อยนะจ๊ะปลา frozen เฮ็ดแบบง่ายๆจะง่ายๆทำกินเอง เมืองนอกครับบ่ค่อยมีปลาทูขายดอกค่ะขายกับ โดนๆสิพอแต่หนึ่งจ้ะอยู่รัฐนี้เนาะจ้ะ เห็นมีแต่ปลาทูสดนี่แหละจ้ะเอามา มาเฮ็ดกินเองนะจ๊ะ ค่ะพอเอาขี้ออกมาแล้วก็มาล้างให้เละสะอาดค่ะ Wash it off really good ค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็แล้วก็ แล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำหมักจ้ะพี่น้องจ้าก็สิมีน้ำเปล่าจ้ะ water ค่ะต้มแล้วเด้อจ้าน้ำ water สาม cup จ้ะ three cup ค่ะ อันเกลือจ้ะ two tablespoon of salt ค่ะพี่น้องจ้าสองช้อนนะจ้ะสองช้อนโต๊ะ half a cup of fish sauce จ้ะพี่น้องจ้าน้ำปลาจ้ะพี่น้องจ้าคนจนเกลือละลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะค่ะเกลือละลายแล้วเราก็เอาปลาลงไปเลยจ้ะแช่ไปเลย Put in the in the brine ค่ะแช่ไว้ประมาณอย่างหน่อยเด้อค่ะพี่น้องจ้าอย่างหน่อยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะจ้ะ Sit in the brine uh, at least uh, one hour ค่ะ or more ค่ะ You can but at least one hour ค่ะ ชั่วโมงหนึ่งค่ะอย่างหน่อยค่ะปิดฝาเข้าตู้จ้ะพี่น้องจ้ะฝาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ
ค่ะพี่น้องจ้าหลังจากกันปลาอันแช่เกลือไว้ไอ้สองสามชั่วโมงแล้วเราก็สิมานึ่งจ้ะ After sit in the brine อะไรก็ couple hour we gonna put in the steamer จ้ะพี่น้องจ้ะหักคอจังซี่เด้อจ้ะมันหนางอปลาทูหนางอจ้ะพี่น้องจ้ะปลาทูของแท้ต้องหน้างองอจ้าค่ะหักคอจ้ะพี่น้องจ้ะคอหักคอปลาเลยจ้าทำกินเองแบบง่ายๆจ้าปลาทูนึ่งจ้า homemade ปลาทูนึ่งจ้า homemade mackerel steam ค่ะพี่น้องจ้ายังบ่ทันได้นึ่งนะจ้าเดี๋ยวไอ้นึ่งประมาณไฟประมาณปานกลางนะจ้าประมาณในยี่สิบนาทีจ้าพี่น้องจ้า ค่ะพี่น้องจ้าเปิดไฟประมาณปานกลางจะ medium อ่า fire ค่ะ แล้วก็ cook about thirty minutes จ้าพี่น้องจ้า ค่ะพี่น้องจ้า we come back in thirty minutes จ้า กลับมาอีก สามสิบ นาทีจ้าพี่น้องจ้าเข้ามาเบิ่งใกล้ๆจ้าสุกแล้วจ้า
พี่น้องจ๋า
โอ้สุกแล้วจ้าสุกแล้ว Steam mackerel จ้าปลาทูนึ่งจ้าพี่น้องจ้าปลาทูนึ่ง ว้าว อืมหนางงอๆจ้าพี่น้องจ้าปลาทูนึ่งหนางงอๆ ค่ะพี่น้องจ้าจังไดฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามในค่ะช่อง YouTube ครัวนวลฉวีค่ะ เข้าไป subscribe เข้าไปไลค์ไปแชร์ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you everyone for watching. I hope you guys enjoyed the video and I see you in my next video. Bye bye.